บริหารเวลายังไงให้เหมือนวันหนึ่งเนี่ยมี สี่สิบแปด ชั่วโมง สไตล์นักศึกษาแพทย์ที่ทำธุรกิจไปด้วย ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูกันก่อนอื่นเนี่ยไทม์ขอเล่าเรื่องตัวเองเล็กน้อยแล้วกันนะครับว่าไทม์เนี่ยเป็นใครแล้วทำไมเนี่ยถึงจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังนะครับก็ไทม์เนี่ยจริงๆเพิ่งจบแพทย์พรีคลินิกมานะครับเมื่อเดือนที่ผ่านมาเอง แล้วก็ระหว่างที่เรียนแพทย์ไปด้วยเนี่ยก็ทำธุรกิจไปด้วยนะครับที่ชื่อว่า YourSphere ทำ TikTok ของตัวเองทำคอนเทนต์แล้วก็ยังทำกิจกรรมต่างๆของคณะไปด้วยนะครับพยายาม balance ชีวิตหลายๆอย่างให้ผ่านมาได้เนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่ไทม์อยากจะทำหลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้ไทม์อาจจะต้องศึกษาเรื่องการบริหารเวลาเยอะมากๆเลยครับแล้วก็ลองผิดลองถูกเนี่ยมาเยอะมากๆเช่นเดียวกันแน่นอนว่าไทม์เนี่ยไม่ใช่คนที่แบบบริหารเวลาเก่งที่สุดในโลกเนาะแต่ว่าไทม์ก็เชื่อว่าไทม์ก็น่าจะมีประสบการณ์หลายๆอย่างที่สามารถมาแชร์ให้ทุกคนได้เพราะว่าก็ผ่านมาหลายจุดเหมือนกันเนาะทั้งจุดที่แบบไม่สามารถบริหารอะไรได้เลยจะรู้สึกว่าแบบตัวเอง break down มากๆเนาะก็อยากจะมาแชร์เรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยให้ทุกคนฟังนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่อยากจะบริหารเวลาได้เก่งขึ้นนะครับแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันเนาะ โอเคครับทุกคนแต่ว่าเราก็มาเริ่มต้นกันด้วยว่าทำไมเนาะเราถึงจะต้องบริหารเวลาด้วยนะครับไทม์ขอเริ่มต้นด้วย quote นี้แล้วกันที่ไทม์ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหนนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยบอกว่าเวลาเนี่ยคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดในชีวิตของคนเราแล้วซึ่งไทม์เห็นด้วยกับ quote นี้มากๆเนาะเพราะว่าไทม์คิดว่าเวลาในชีวิตของคนเราเนี่ยเป็นอะไรที่มีค่าแล้วมันเป็นอะไรที่จำกัดมากจริงๆนะครับการที่เราเนี่ยสามารถบริหารเวลาได้ดีเนาะไทม์เชื่อว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถไปทำสิ่งที่เราเนี่ยจะต้องทำได้มากขึ้นแล้วก็สิ่งที่เราเนี่ยอยากที่จะทำได้มากขึ้นใช้เวลากับสิ่งที่เราเนี่ยอยากจะใช้ไปด้วยได้มากขึ้นเนาะพูดง่ายๆก็คือทำให้เราเนี่ย productive มากขึ้น แล้วก็สามารถใช้เวลาได้อย่างมีคุณค่ากับตัวของเราเองเนี่ยมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งเนื้อหาที่เราจะมาชวนทุกคนคุยกันในวันนี้นะครับจะแบ่งออกเป็นประมาณสามส่วนหลักๆนะครับทุกคนก็จะเป็นส่วนแรกเนาะเป็นเรื่องของ mindset นะครับคือแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของเวลานะครับที่ไทม์มีแล้วก็ไทม์รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เปลี่ยนมุมมองของไทม์ไปมากๆเลยนะครับแล้วก็มีเทคนิคสามข้อนะครับที่ไทม์เนี่ยใช้ในการบริหารเวลาในชีวิตประจำวันจริงๆซึ่งเป็นเทคนิคที่ทำได้ง่ายแล้วก็ทำได้จริงเผื่อทุกคนเนี่ยจะลองเอาไปปรับใช้กันนะครับแล้วก็มีห้า hacks นะครับเรื่องของการบริหารเวลาห้าข้อที่ไทม์ใช้นะครับทำให้ไทม์เนี่ย productive แล้วก็ใช้เวลาไปกับสิ่งที่มีคุณค่ากับไทม์เนี่ยได้มากขึ้นถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็มาเริ่มต้นกันด้วย part ที่เป็น mindset ที่ไทม์ได้เรียนรู้แล้วกันนะครับแล้วว่ามันเปลี่ยนแปลงมุมมองชีวิตของไทม์หลายๆอย่างมากๆเนาะไทม์ขอเริ่มต้นด้วย quote จากหนังสือเล่มนี้แล้วกันเนาะว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ยมีเวลาในชีวิตเนี่ยเฉลี่ยแค่ประมาณ สี่พัน สัปดาห์เนาะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีอายุขัยได้ถึงประมาณแปดสิบปีซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนมากอาจจะอยู่ไม่ถึงแปดสิบปีด้วยซ้ำเนาะโดยเฉพาะผู้ชายจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยใช้เวลาประมาณหนึ่งในสามของชีวิตของเราหรือว่าถ้าเกิดว่าตีเป็นตัวเลขปีมันคือประมาณยี่สิบหกปีในชีวิตเนาะจากแปดสิบปีไปกับการนอนแปลว่าจริงๆแล้วอะเวลาที่เราได้แบบ actively ใช้ชีวิตจริงๆมันแค่ประมาณสองในสามของเวลาของชีวิตที่เรามีอยู่จริงๆอะไรเงี้ยครั้งแรกที่แบบไทม์ได้เรียนรู้แบบ fact เนี่ยมันทำให้ไทม์แบบตระหนักมากๆว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเวลาในชีวิตเราอ่ะมันมีจำกัดมากกว่าที่เราคิดอีกนะในทุกๆวันเนี่ยก็มีหลายๆอย่างที่มาดูดเวลาของเรามากขึ้นอย่างตัวไทม์อ่ะไทม์ขอเล่าก่อนว่าไทม์อ่ะเคยเป็นคนที่ติดโทรศัพท์มือถือมากๆติด iPad มากๆด้วยเช่นเดียวกันแบบ รวมๆแล้วอ่ะใช้เวลากับมือถือกับ iPad จ้องหน้าจอประมาณแบบ แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวัน ทั้งๆที่แบบไม่ใช่ช่วงที่แบบต้องเรียนด้วยซ้ำอะไรเงี้ย เพราะว่าติดมือถือมากๆเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าแบบมาคิดเป็นตัวเลขปีจริงๆอ่ะ ต่อให้เราใช้เวลากับโทรศัพท์มือถือหน้าจอแค่ประมาณแบบ ห้า ชั่วโมงต่อวันอ่ะ จริงๆแล้วมันจะแบบกินเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตของเรา หรือว่ามันคือประมาณ สิบหก ปีจาก แปดสิบ ปี ซึ่งรวมๆกับแบบแฟกต์เรื่องการนอนก่อนหน้ารวมมันก็ครึ่งนึงของชีวิตไปแล้วอะไรเงี้ยกับการใช้เวลาไปกับสิ่งเหล่านี้ ซึ่งบทเรียนที่ทำเรียนรู้และทำคิดว่าเปลี่ยนมุมมองทำมากๆคือเวลาในชีวิตของเราอะมีจำกัดมากๆ แล้วเราอะควรจะใช้มันอย่างมีสติ แล้วก็ตระหนักรู้กับการใช้เวลาของเรา มันทำให้เวลาที่ทำอะจะใช้เวลากับการทำอะไรก็ตาม ทำจะพยายามแบบถามตัวเองเสมอว่าเราอะอยากจะใช้เวลาไปกับสิ่งเนี้ยจริงหรือเปล่า เช่นบางทีแบบว่างๆอยากถ่าย TikTok ก็จะถามตัวเองก่อนว่าแบบอยากใช้เวลาเนี้ยการถ่าย TikTok จริงไหม ถ้าใช่ก็โอเคถ่ายเลยเต็มที่ แต่ว่าถ้าไม่ใช่อ่ะ ไทม์ก็จะแบบมานั่งคิดอย่างตั้งใจว่าไทม์อะอยากจะใช้เวลาของไทม์อะไปกับการทำอะไรเออซึ่งไทม์คิดว่าบทเรียนเนี้ยมันสำคัญมากๆ เพราะว่าการที่เราอะตระหนักกับตัวเองอยู่เสมอว่าเวลาเรามีจำกัดนะ แล้วมันมีคุณค่ากับเรามากๆ แล้วการที่เราพยายามที่จะใช้มันอย่างเต็มที่แบบมีเขาเรียกว่า be intentional อะก็คือแบบตั้งใจกับการใช้เวลาของเราอะมันทำให้ไทม์รู้สึกว่าไทม์ทำอะไรได้เยอะมากขึ้นมากๆ แล้วก็ได้ใช้เวลาไปกับสิ่งที่มันมีคุณค่ากับไทม์ได้มากขึ้นจริงๆ แล้วก็บทเรียนที่สองเนี่ยที่ไทม์คิดว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตของไทม์มากๆเลย ก็คือบทเรียนที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอะมีเวลาให้กับสิ่งที่สำคัญเสมอ ยกตัวอย่างเช่นใครเนี่ยเป็นคนที่ขี้เกียจออกกำลังกายบ้างครับ ถ้าเกิดว่าจู่ๆเนี่ยมีหนุ่มฝรั่งคนหนึ่งเดินมาบอกว่าผมจะให้เงินคุณสิบล้านบาท ถ้าเกิดว่าคุณไปออกกำลังกายเดี๋ยวนี้อ่ะ ไทม์คิดว่า reaction คนส่วนมากก็จะงงใช่ไหม <laughs> อย่างแรกก็คืองงก่อน แต่ว่าหลังจากที่มีคนมาพูดแบบเนี้ยไทม์เชื่อว่าคนส่วนมากอ่ะก็จะไปออกกำลังกาย ทั้งๆที่มันเป็นสิ่งที่แบบทุกคนพยายามจะแบบหลีกเลี่ยงมาตลอดใช่ปะไทม์คิดว่าตัวอย่างเนี้ยมันเป็นตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วการที่เราเนี่ยเริ่มให้ความสำคัญกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมา จริงๆแล้วอ่ะเราสามารถที่จะจัดสรรเวลาให้กับสิ่งนั้นได้เสมอเนาะ ซึ่งมันตรงกับแบบตัวไทม์มากๆ เพราะว่าไทม์อ่ะเป็นคนที่เคยขี้เกียจที่จะติดต่อกับที่บ้านไทม์มากๆ ทั้งๆที่แบบไทม์อ่ะเป็นเด็กที่จะต้องออกไปเรียนที่ต่างจังหวัดคนเดียวตั้งแต่อายุยังน้อยอยู่ แต่ว่าไทม์จะอ้างกับตัวเองเสมอว่าเราไม่มีเวลาที่จะแบบโทรไปคุยกับที่บ้านหรอก เพราะว่าแค่เรียนแค่เนี้ยมันก็หนักมากพอแล้ว แล้วไทม์ก็ใช้เวลาในการทำอย่างอื่น ซึ่งมันแบบไร้สาระกว่าเยอะมากอะไรเงี้ย จนแบบว่าสุดท้ายรู้สึกว่าแบบตัวเองเริ่มแบบห่างเหินกับที่บ้าน แล้วก็แบบรู้สึกผิดรู้สึกเศร้าอะไรเงี้ยเนาะ ก็เลยแบบพยายามจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการพูดคุยกับที่บ้านมากขึ้น ซึ่งพอไทม์อะเริ่มใส่ใจกับเรื่องว่าแบบเออฉันอยากจะคุยกับที่บ้านมากขึ้นนะ ไทม์ก็สามารถที่จะแบบจัดสรรเวลาให้กับสิ่งนั้นอะได้จริงๆเนาะ เออ ซึ่งการที่ไทม์เนี่ยได้เรียนรู้บทเรียนเนี่ย เออ มันก็ช่วยให้ไทม์อะได้ใช้เวลากับสิ่งที่ไทม์คิดว่ามันสำคัญกับตัวไทม์ได้มากขึ้นจริงๆเนาะ ซึ่งการที่ทุกคนเนี่ยมีทั้ง mindset ข้อแรก แล้วก็ mindset ข้อที่สอง ก็คือทั้งใช้เวลาของตัวเองอะอย่างมีสติแล้วก็ตั้งใจ be intentional เนาะ แล้วก็ใช้มันไปกับการทำสิ่งที่สำคัญกับชีวิตทุกคนจริงๆอะ ไทม์เชื่อว่ามันน่าจะช่วยให้ทุกคนอะสามารถทำสิ่งต่างๆที่มันสำคัญกับชีวิตตัวเองอะได้มากขึ้น แล้วก็ใช้เวลาไปกับสิ่งที่มีคุณค่ากับชีวิตตัวเองได้มากขึ้นเนาะ ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องดี ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่เรามาคุยกันในวันนี้ใช่ไหม ฟุบโอเคทุกคนแล้วก็เข้ามาสู่เทคนิคแรกนะครับที่ไทม์เนี่ยใช้ในการบริหารเวลาเนาะที่ไทม์ใช้จริงๆ
ว้าว transition เท่มากเลย
ข้อแรกนะครับนั่นคือการตั้งเป้าหมายในแต่ละวันเนาะว่าเราอยากจะใช้เวลาในวันนั้นน่ะทำอะไรบ้างนะครับง่ายๆก็คือการทำ to do list นั่นแหละเนาะการที่เราเนี่ยรู้เนาะว่าตัวเองเนี่ยในวันนั้นจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วเราเนี่ยอยากที่จะทำอะไรบ้างเนี่ยสุดท้ายแล้วพอเราเริ่มให้ความสำคัญ แล้วก็เห็นชัดเจนว่าวันนั้นเราจะต้องทำอะไร เราก็จะสามารถจัดสรรเวลาในการทำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยได้ครบถ้วนมากขึ้นเนาะมันก็เป็นเทคนิคที่ไทม์ใช้แล้วมันทำให้ไทม์เนี่ยสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆเนี่ยได้ครบถ้วนแล้วก็เยอะแยะมากมายเนาะในแต่ละวัน ซึ่งอันเนี้ยมันเริ่มต้นจากแบบปัญหาหนึ่งที่แบบไทม์เจอมาด้วยตัวเองเนาะนั่นก็คือการที่แบบเวลาที่เราอ่ะไม่รู้ว่าตอนนั้นอ่ะเราจะต้องทำอะไรอยู่ หรือว่าวันนั้นเราจะต้องใช้เวลาไปกับการทำอะไร สุดท้ายแล้วอ่ะเราก็จะใช้เวลาไปกับสิ่งที่จริง ๆ แล้วอ่ะเราไม่ได้อยากจะใช้เวลาไปกับมันด้วยเนาะยกตัวอย่างเช่นแบบไทม์ก็ไม่รู้ว่าไทม์จะต้องทำอะไรในวันนั้น ซึ่งสิ่งที่ไทม์จะทำเมื่อไทม์ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็คือว่างก็เลยถ่าย TikTok แล้วกันอะไรเงี้ยไทม์ก็เลยแบบใช้เวลาประมาณแบบหลายชั่วโมงในการแบบถ่าย TikTok ทั้งๆที่แบบจริงๆแล้วไทม์ไม่ได้อยากจะทำสิ่งนั้น แล้วมันก็ทำให้ไทม์แบบมันรู้สึกผิดในช่วงท้ายวันว่าแบบเราไม่น่าใช้เวลาในการถ่าย TikTok เลย น่าจะแบบเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเนาะแต่ไทม์คิดว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เจอแค่ไทม์คนเดียวหรอกไทม์เชื่อว่าคนอื่นก็น่าจะเป็นเหมือนกันเนาะเวลาที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไร สุดท้ายแล้วเราก็จะเสียเวลาไปกับสิ่งที่เรียกว่าเป็น distraction เนาะหรือว่าแบบตัวรบกวนตัวดูดเวลาของเรา แบบที่เราไม่ได้ตั้งใจจะใช้เวลาไปกับมันด้วยอะไรเงี้ยเนาะอืมเพราะฉะนั้นอะการที่เราอะรู้ว่าตัวเองจะทำอะไรต้องทำอะไร หรือว่าอยากทำอะไรในแต่ละวันอะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเนาะซึ่งไทม์อะจะส่วนตัวใช้ก็คือการตั้งเป้าหมาย สิ่งที่ไทม์อะจะต้องทำประมาณ สองถึงสาม อย่าง อันเนี้ยสูงสุดแหละในแต่ละวัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าแบบมันเยอะไปสุดท้ายแล้วเราก็จะแบบว่าทำไม่ได้จริงๆเราก็จะแบบมาเซ็งท้ายวันเนาะอันนี้ก็จะแบบเป็นตัวอย่างของ Google Calendar เนาะที่ไทม์ใช้จริงๆเลยในแต่ละวันนะครับ ก็จะเห็นว่าไทม์ก็จะ list มาว่าเช่นแบบว่าวันเนี้ยไทม์จะต้องทบทวน lecture สาม lecture สี่ เรียน lecture สิบเอ็ดอะไรเงี้ยแล้วก็มีทำงาน YourSphere ด้วยนะ แล้วก็ทบทวน lecture สิบสาม ตอนท้าย แล้วก็อันเนี้ยคือสิ่งที่ต้องทำในวันนี้ แล้วไทม์ก็มีสิ่งที่อยากทำคือไทม์อยากมี gaming hours อยากเล่นเกม อยากไปออกกำลังกายไทม์ก็จะจัดไว้ว่าช่วงออกกำลังกายคือช่วงห้าโมงถึงทุ่มหนึ่งช่วงเล่นเกมคือช่วงประมาณสามทุ่มครึ่งถึงประมาณสี่ทุ่มครึ่งเพราะไทม์อะรู้ว่าวันนั้นไทม์จะต้องทำอะไร และไทม์อยากจะทำอะไรบ้างสุดท้ายแล้วไทม์ก็ทำสิ่งเหล่านั้นได้ครบจริงๆ ก็คือทั้งได้เรียนได้ทำงาน ได้เล่นเกมได้ออกกำลังกายไปด้วย เพราะว่าไทม์แบบรู้และไทม์ก็ be intention กับสิ่งที่ไทม์อยากจะทำฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือจะให้ทุกคนอะคิดไว้เลยเนาะว่าวันนั้นจะต้องทำอะไร และสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือวันนั้นอะทุกคนอะอยากจะทำอะไร คือเราต้องมีเวลาที่มันเหมือนแบบ relax เวลาของเราอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าการพักผ่อน การเล่นเกม การดูหนัง เวลาให้กับครอบครัวหรืออะไรก็ตาม สิ่งที่ทุกคนอะคิดว่ามันสำคัญกับชีวิตตัวเองอะแม้ว่ามันจะไม่ใช่งานก็ตามอยากจะให้แบบตระหนักด้วยว่าสิ่งเนี้ยมันมีคุณค่าในชีวิตของเรานะ แล้วเราอยากจะใช้เวลาไปกับสิ่งนั้น ก็ต้อง list ออกมาเลย แล้วก็จัดสรรเวลาให้กับมัน อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ มากๆเนาะโอเคครับทุกคนแล้วก็มาเข้ากันสู่วิธีที่สองนะครับนั่นก็คือการทำ time blocking นั่นเอง time blocking เนี่ยพูดง่ายๆก็คือการที่เราเนี่ยจัดสรรเวลาให้กับงานที่เราเนี่ยตั้งใจหรือว่าสิ่งที่เราตั้งใจจะทำในแต่ละวันเนาะเออก็คือจัดสรรเวลาให้กับมันเลยเช่นเราตั้งใจไว้ว่าวันนี้เราจะเรียนเลคเชอร์หนึ่งก็คิดไปเลยเนาะว่าเลคเชอร์หนึ่งเนี่ยใช้เวลาเรียนประมาณกี่ชั่วโมงแล้วก็จัดสรรเวลาให้กับมันเช่นเลคเชอร์หนึ่งน่าจะใช้เวลาเรียนประมาณสองชั่วโมงถ้าอย่างนั้นนะก็เรียนช่วงประมาณสิบโมงถึงเที่ยงแล้วกันเนาะอืมซึ่งการที่เราเนี่ยรู้เนาะชัดเจนเลยว่าช่วงเวลาไหนของวันเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างมันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถจัดการชีวิตตัวเองได้มากขึ้นเนาะแล้วก็เป็นการแบบแบ่งเวลาอย่างมีสัดส่วนชัดเจนมากขึ้นเนาะว่าโอเคช่วงเช้าทำงานอันนี้ช่วงบ่ายทำงานอันนี้แล้วก็ช่วงค่ำเนี่ยเป็นเวลาพักซึ่งมันจะเป็นอย่างนั้นแน่นอนเพราะว่าเรากะเวลาเอาไว้แล้วว่างานนี้ใช้เวลาเท่านี้แล้วก็จะทำช่วงเนี่ยให้เสร็จเนาะเออก็จะแบบทำให้เราสามารถทำงานเสร็จได้อย่าง productive มากขึ้นด้วยแหละในอีกแง่หนึ่งเพราะว่ามันคือการแบบว่าเขาเรียกว่าจำกัดเวลาที่เรามีในการทำงานทำให้แบบว่าตาม Parkinson's law ใช่ไหม uh, work expand to fill the time อะไรอย่างเงี้ยก็คือการที่เราจำกัดเวลาไว้มันทำให้เราสามารถทำงานได้รวดเร็วขึ้นเพราะว่าเราจำกัดเวลาเอาไว้นั่นแหละแล้วก็จะช่วยเราทำสิ่งต่างๆได้อย่างไม่ตกหล่นแล้วก็ครบถ้วนในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นงานเอ่ยหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะทำเพื่อพักผ่อนการออกกำลังกายเลยอะไรเงี้ยก็ถือว่าจะทำได้ครบถ้วนเลยอย่างเช่นแบบตารางเนี่ยที่ทำใช้ใน Google Calendar ก็เป็นตารางที่ทำใช้จริงๆเนาะเช่นวางไว้แล้วว่าทำอยากจะทบทวน lecture สาม lecture สี่ก็จัดเวลาไว้ประมาณ สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งอะไรเงี้ยทำงาน Yoursphere ช่วงประมาณแบบว่าบ่ายสองถึงบ่ายสามประมาณนั้นออกกำลังกายห้าโมงถึงทุ่มเล่นเกมประมาณสามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มก็จะเห็นว่าแบบไทม์แบ่งไว้ชัดเจนเลยว่าช่วงไหนทำงานช่วงไหนพักผ่อนซึ่งสุดท้ายแล้วพอทำจัดเวลาให้มันชัดเจนไทม์ก็จะทำสิ่งเหล่านี้ได้ครบถ้วนเลยเนาะในแต่ละวันเออแล้วก็จะ happy มากขึ้นเนาะทั้งไม่เครียดแล้วก็สามารถที่จะทำทุกอย่างได้ครบถ้วนนะซึ่งไทม์คิดว่าแบบ key แรกที่สำคัญมากๆก็คือพยายามจัดตารางให้กับงานที่เราจะทำอะตามสภาพความเป็นจริงถ้าเรารู้อยู่แล้วว่างานเนี่ยจะต้องใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงเราก็คงไม่พยายามบีบเพื่อให้งานเนี้ยมันจบภายในหนึ่งชั่วโมงเราก็พยายามแบบจัดตารางเวลาตามความเป็นจริงเนาะจะได้รู้ว่างานเนี้ยมันจะเสร็จภายในวันนี้จริงๆไหมวันนี้เราจะได้มีเวลาพักจริงๆหรือเปล่าถ้าเกิดว่าตารางมันเป็นแบบนี้เนาะจะได้อ่า set expectation ให้กับตัวเองเวลาที่แบบทำไม่ได้จะได้แบบไม่ผิดหวังมากจนเกินไปเนาะแล้วก็ key ที่สองซึ่งทำคิดว่าแบบสำคัญมากๆก็คือเราอะควรจะเหลือเวลาที่เป็นช่วงเวลาที่ว่างเอาไว้ด้วยเนาะเพื่อจะได้เราสามารถปรับเวลาได้อย่างยืดหยุ่นเนาะหลายๆครั้งนะบางทีมันจะมีอีเวนต์หรือว่าอะไรที่มันไม่คาดฝันเกิดขึ้นอยู่แล้วเนาะในแต่ละวันเช่นจู่ๆก็แบบมีคนนู้นชวนออกไปที่อื่นอะไรเงี้ยเราก็จะได้สามารถแบบตอบตกลงแล้วก็ออกไปได้เพราะว่าเราสามารถปรับตารางเวลาของเราเนี่ยให้ยืดหยุ่นเอาไว้แล้วเนาะคือการที่เราเหลือช่องเวลาว่างที่เป็นแบบเวลาที่ไม่ได้ทำอะไรเนาะจะได้ยืดหยุ่นได้ซึ่งอันเนี้ยทำคิดว่าเป็น key ที่มีประโยชน์มากๆและก็เข้ามาสู่เทคนิคที่สามนะครับที่ทำใช้จริงๆเนาะในการแบบว่าบริหารเวลาในแต่ละวัน นั่นก็คือการจัดความด่วนและก็ความสำคัญเนาะของสิ่งที่เราจะต้องทำแล้วก็ตัดสิ่งที่มันไม่ด่วนหรือว่าไม่สำคัญเนี่ยออกไปเนาะซึ่งไทม์เนี่ยคิดว่าจริงๆแล้ววิธีการบริหารเวลาที่ productive ที่สุดเนาะแล้วก็เครียดน้อยลงกว่าเดิมมากๆมีความสุขมากขึ้นก็คือการตัดสิ่งที่เราจะต้องทำออกในแต่ละวันเนาะเออคือจริงๆแล้วอะถ้าเกิดว่าเราลองมาคิดดูจริงๆเนาะดูจากตารางที่เป็น Eisenhower Matrix ตัวเนี้ยมันจะช่วยให้เราอะรู้ว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่มันด่วนจะต้องทำวันนี้เลยหรือว่าเอาไว้ค่อยทำวันอื่นก็ได้ถ้าอะไรที่แบบมันไม่ได้เร่งด่วนก็เอาไว้วันอื่นแล้วกันวันนี้ก็ทำงานที่มันเร่งด่วนไปก่อนเออเราจะได้ไม่เอาแบบทุกอย่างมากองไว้ในวันเดียวจะได้ไม่เครียดจนเกินไปอย่างที่สองก็คือแบบไอ้สิ่งที่เราจะต้องทำอ่ะมันสำคัญจริงๆหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วแบบเราไม่ต้องทำก็ได้เออถ้าไม่ต้องทำก็ดีเลยสบายเลยหรือว่าเราสามารถที่จะแบบว่ากระจายงานไปกับคนอื่นได้ไหมอะไรเงี้ยเนาะก็จะได้แบบว่าประหยัดเวลาของตัวเองได้มากขึ้นด้วยซึ่งไทม์คิดว่าเป็นวิธีที่แบบไทม์ใช้บ่อยแล้วก็สำคัญมากๆเนาะหลังจากที่แบบว่าไทม์คิด to do list ในแต่ละวันของไทม์นะใช่ปะไทม์มันก็จะคิดว่าอันเนี้ยมันต้องทำวันนี้จริงๆหรือเปล่าถ้าเกิดว่าไม่ต้องทำวันเนี้ยก็เลื่อนไปวันอื่นแล้วกันเนาะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ด่วนจริงๆอะไรเงี้ยหรือว่าไทม์ก็จะมาคิดว่าจริงๆแล้วสิ่งนี้มันต้องทำหรือเปล่าหรือว่าเรา assign ทีมของเราให้ทีมเราไปทำก็ได้ไทม์ก็จะแบบ assign ให้ทีมของไทม์ไปทำแทนเพื่อที่เราจะได้สามารถประหยัดเวลาของเราแล้วก็ใช้ไปกับสิ่งที่มันเร่งด่วนแล้วก็สำคัญกับเรามากจริงๆเนาะโอเคครับทุกคนแล้วก็ต่อไปนะจะเป็น part ที่เป็น hacks นั่นเองเย่ซึ่ง hacks แรกนะครับที่ไทม์ใช้ในการบริหารเวลาและไทม์คิดว่ามันแบบมีประสิทธิภาพดีมากๆนั่นก็คือการทำสิ่งที่ยากที่สุดเป็นอย่างแรกของวันนั่นเองเนาะจริงๆมันก็คือคอนเซ็ปต์จากหนังสือ Eat That Frog เนาะคือเวลาที่เราแบบต้องทำสิ่งที่ยากอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่เราจะรู้สึกว่าแบบไม่อยากทำเลยมันแบบมันดูยากมันดูเหนื่อยจังเลยแล้วเราก็จะพยายามแบบผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆใช่ปะแล้วบางทีเราก็จะแบบพยายามเอามันไปไว้ในท้ายของวันซึ่งกลายเป็นว่าพอท้ายวันแล้วอะเราแบบไม่เหลือแรงไม่เหลือพลังงานไม่เหลือสมองที่จะคิดแล้วเราก็แบบอ๋อไม่อยากทำแล้วมันยากอะไรเอาไว้วันอื่นแล้วกันมันก็จะแบบผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านั้นก็จะแบบไม่เสร็จสักทีอะไรเงี้ยเนาะเออไทม์ก็เลยจะพยายามทำสิ่งที่ยากที่สุดเป็นงานแรกของวันเสมอไม่ว่าแบบจะอะไรก็ช่างอะตื่นมาปุ๊บทำเลยให้เสร็จแล้วพองานเนี้ยเสร็จมันจะรู้สึกแบบโอเคงานยากจบแล้ววันเนี้ยที่เหลือมันจะเหลือแต่เรื่องชิลๆมันทำให้เราแบบมีกำลังใจในการทำสิ่งอื่นมากขึ้นเนาะแล้วก็ทำให้เราอะทำสิ่งที่ยากเสร็จจริงๆไม่ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยเนาะโอเคครับทุกคนแล้วก็เข้ามาสู่ hack ที่สองนะครับที่ไทม์ใช้นั่นก็คือการรวมงานที่เหมือนกันเนี่ยเข้ามาไว้ในช่วงเดียวกันเนาะซึ่งอันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ที่ไทม์ได้เรียนรู้จากหนังสือ Personal เอ็ม บี เอ แล้วก็เป็นคอนเซ็ปต์จากคลิป YouTube สักคลิปหนึ่งเนาะแต่ที่พูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมองเราเนาะมันก็จะมีเหมือนเป็นโหมดในการทำงานของมันอยู่เช่นช่วงนี้เป็นโหมดในการทำงานสร้างสรรค์ช่วงนี้เป็นโหมดในการทำงานที่ต้องคิดวิเคราะห์อย่างเงี้ยซึ่งการที่เราเนี่ยรวมงานที่เหมือนกันเข้ามาด้วยกันมันก็เหมือนกันที่ให้สมองเราอะเข้าสู่โหมดนั้นแล้วก็เคลียร์งานที่เหมือนกันอะอยู่ด้วยกันให้หมดไปเลยสมองเราจะได้ไม่ต้องสวิตช์โหมดไปมาอะไรเงี้ยซึ่งการที่แบบสมองเราจะต้องแบบสวิตช์โหมดไปมามันทำให้เราเสียพลังงานมากขึ้นแล้วก็อาจจะแบบว่าไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าไหร่เนาะเออเพราะฉะนั้นก็เลยจะพยายามรวมงานที่เหมือนกันเข้าด้วยกันเช่นอะไรที่เป็นเรื่องเรียนอะไทม์ก็จะพยายามเคลียร์ให้จบตั้งแต่ช่วงเช้า หรือว่าไม่เกินช่วงบ่ายสามแล้วหลังบ่ายสามเป็นต้นไปจนถึงทุ่มหนึ่งก็จะเป็นงาน Yoursphere เท่านั้น ทุกงานเอามาไว้ในช่วงนี้ แล้วก็ต่อไปเนาะเป็น hack ที่สามนะครับทุกคนซึ่งจริงๆแล้วไทม์คิดว่าเป็น hack ที่สำคัญมากๆ เพราะว่าเอาจริงๆนะมันมีคอนเซปต์หนึ่งที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้บริหารเวลาหรอกนะแต่ว่าสิ่งที่เราบริหารเนี่ยก็คือพลังงานที่เราใช้ในแต่ละวันต่างหากสิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือเราจะใช้เวลาเหล่านั้นไปกับการทำอะไร ซึ่งการที่เราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็คือเรื่องของพลังงานนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเรามองว่าเป้าหมายของการบริหารเวลาอย่างหนึ่งของเรา คือการที่เราอยากจะ productive มากขึ้นใช่ไหมทุกคนแปลว่าถ้าเราอ่ะมี energy ในการทำงานมากขึ้น มันจะทำให้เราอ่ะสามารถทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้นและอีกแง่หนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเนาะนั่นก็คือการบริหารงานแล้วก็พลังงานของแต่ละคนให้เหมาะสมกับตัวเองเนาะบางคนแบบ energy เยอะมากตอนเช้า ก็ให้เอางานที่แบบต้องใช้ energy เยอะใช้พลังสมองเยอะทำตั้งแต่เช้าเลยอะไรเงี้ยหรือบางคนแบบ energy เยอะสมองแล่นมากตอนกลางคืน ก็ให้เอางานเหล่านั้นไปทำช่วงกลางคืนแทนจะดีกว่า ทุกคนแล้วก็ถัดไปเนาะจะเป็น hack ที่สี่นะคะที่ส่วนตัวแล้วเนี่ยไทม์ใช้นั่นก็คือการใช้เศษเวลาให้คุ้มค่านั่นเองเนาะจริงๆมันเป็นคอนเซปต์ที่ก็เห็นหลายๆคนพูดมาเยอะกันแล้วเนาะว่าการที่เราเนี่ยใช้เศษเวลาให้คุ้มค่าสุดท้ายแล้วมันจะรวมกันเนาะกลายเป็นงานที่แบบยิ่งใหญ่แล้วทำให้งานเราเสร็จได้ยกตัวอย่างเช่นแบบการที่แบบนั่งรถบัสอะไรเงี้ยประมาณแบบยี่สิบนาทีเรารู้สึกว่าแบบยี่สิบนาทีมันคงทำอะไรไม่ได้หรอกก็นั่งไถ TikTok ไปแล้วกันอะไรเงี้ยเนาะแต่ในขณะที่แบบถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้เศษเวลาให้มันคุ้มค่าคือยี่สิบนาทีขาไปอะไรเงี้ยอาจจะใช้เวลาในการแบบคิดไอเดียของรายงานยี่สิบนาทีขากลับอาจจะแบบใช้ในการที่วางโครงของรายงานของตัวเองก็ได้สุดท้ายแล้วแบบเราเอาเศษเวลาเหล่านั้นมารวมกันอ่ะมันอาจจะกลายเป็นแบบงานเวลาที่เราได้งานอ่ะประมาณแบบว่าหลายชั่วโมงต่อวันเลยด้วยซ้ำทำให้เราแบบสามารถใช้เวลาที่มันเหลือว่างจริงๆไปกับการทำอย่างอื่นที่เราอยากที่จะทำอะไรเงี้ยถือว่ามันคือคอนเซปต์คล้ายๆกับการที่เราตระหนักว่าแบบเราจะได้ใช้เวลาของเราไปกับสิ่งที่เราอยากจะใช้จริงๆหรือเปล่าแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเทคนิคที่ห้านั่นเองนั่นก็คือการมีเวลาที่เราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือเราอ่ะควรที่จะมีเวลาให้กับการที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยแบบนั่งโง่ๆอ่ะทุกคนเป็นเวลานั่งโง่ๆก็ได้ทำคิดว่าทุกวันเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่เป็นเหมือน stimuli ที่กระตุ้นเราอยู่ตลอดเวลาเนาะแต่ว่าทำคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราควรที่จะแบบให้ความสำคัญเช่นเดียวกันนั่นก็คือความสงบสุขเนาะหรือว่า peace of mind ของพวกเราเองด้วยการที่เราอ่ะมีเวลาในการแบบไม่ต้องทำอะไรเลยมันทำให้เราแบบรู้สึกเครียดน้อยลงมากๆซึ่งการที่แบบเราเครียดน้อยลงแล้วก็แฮปปี้มากขึ้นอ่ะสุดท้ายแล้วมันก็จะอาจทำให้เรา productive มากขึ้นแล้วก็มีความสุขกับการใช้เวลาของเรามากขึ้นเนาะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเรื่องของการบริหารเวลาเนาะเวลาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีค่ากับชีวิตของคนเรามากจริงๆเนาะอย่างไทม์เองเนี่ยก็อยากจะตั้งใจในการใช้เวลาที่มีอยู่ไปกับสิ่งที่ทำให้คุณค่าและความสำคัญกับมันจริงๆนะครับแล้วก็ไทม์อยากจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกๆคนเช่นเดียวกันนะครับก็เลยหวังว่าคลิปวิดีโอวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาตลอดนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปซึ่งคืออะไรไม่รู้เนาะแต่ว่าน่าจะขึ้นโชว์ตรงนี้แล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้แล้วไว้เจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับบ๊ายบาย